ที่มาทำเนี่ย
เหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยเปิดครัวสนามทำอาหารเลี้ยงบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ณ บริเวณวัดหนองทอง ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย นางกนกพร พรรณเทวี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยกิ่งกาชาดอำเภอ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมกันประกอบอาหารเลี้ยงบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด-19 ที่โรงพยาบาลสนาม ภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัย และโรงพยาบาลสนามโรงแรมไพลินสุโขทัยจำนวน 350 กล่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด-19 โดยทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยจะประกอบอาหารเลี้ยงแก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด-19 ที่โรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งไปจนถึงวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้
พี่ไปล้างเลย
ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
กำลังยกเลยเนี่ยต้องเลย หมูทำอะไรก็หมู
เอ๊ะว่าพระอาจารย์ไหมเนี่ย พูดแล้วก็มองหน้ามันเงี้ยอาจารย์
ทำไมอ่ะ
ต้องไปทยอยคนไปมันมีหลายใบเนาะ ต้องให้ไปล้างก่อน
อาจารย์ก่อนไหมครับ
ได้
เราต้องรู้งานกันครับ
นั่นแหละช่วยกัน
นี่มันกลายเป็นผัดหมูแล้วเนี่ย
เราต้อง
เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วก็ใส่หม้อนะคนตักต้องตักไปตักไปตักแล้วก็เดี๋ยวคนตักข้าวก็พี่อ๋อยมาพี่จังไปหา ถามคุณนายจะเอาขนาดไหน คุณนายคะ เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวตักเสร็จต้องมาไว้ฝั่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาไว้ฝั่งนี้ พี่ตาต้องมาไว้ฝั่งนี้ แล้วตรงนี้เริ่มใส่ข้อคนหนึ่งแล้ว
เราจะมีเป็น ถุงยังชีพเราจะมีมาม่าเราจะมีนม เราจะมี
เทใส่เรามาด้วยเด้อเทใส่เราอะเทใส่เรามาด้วย โอเคโอเค
ไข่จุกไข่ข้าวใส่ไข่ยังต้ม
ครับถ่ายแล้วครับ